สวัสดีครับ พี่แม็กซ์นะครับจาก Phuket PALS นะครับ วันนี้นะฮะ พี่ก็จะมาอธิบายเรื่องเอ่อข้อสอบ GED วิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ part ต่างๆนะฮะที่เราจะออกสอบในข้อสอบ GED วิทยาศาสตร์นะฮะซึ่งพี่ก็จะพูดถึงมันก็จะมีสาม part อยู่ด้วยกันนะฮะโดย part แรกก็จะเป็น Life Science นะฮะหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่า พวกวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะฮะหรือพวกทางเกี่ยวกับชีววิทยานะฮะซึ่งจะมีในเรื่องของอะไรครับ ก็จะมีในเรื่องของเอ่อ structures and functions of life นะฮะหรือว่าพวกโครงสร้างหรือว่าหน้าที่ของ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะฮะพวกข้างในพวกเซลล์พวกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เรื่องที่สองนี่ก็จะเกี่ยวกับพวกอะไรครับพวก life functions and energy intake ก็คือในเรื่องของพลังงานนะฮะแล้วก็ heredity หรือว่าพวกพันธุศาสตร์ evolution ก็คือพวกวิวัฒนาการ แล้วก็จะมี ecosystem นะฮะ ecosystem ก็จะพูดถึงในเรื่องของอะไรฮะ อะไรฮะสิ่งแวดล้อมนะฮะหรือว่าพวกระบบนิเวศนิเวศนิเวศวิทยานะฮะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ human body and health ก็คือในเรื่องของอะไรครับร่างกายของมนุษย์แล้วก็อะไรครับพวกสุขภาพหรือว่าพวกโรคต่างๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยแล้วก็ที่เราจะพูดถึงจะพูดถึงในเรื่องของอะไรครับ physical science นะฮะ physical science ก็คืออะไรครับวิทยาศาสตร์กายภาพ โดยวิทยาศาสตร์กายภาพเนี่ยก็จะมีมีอยู่กี่ส่วนฮะก็จะมีอยู่สามส่วนฮะหลักๆอันแรกก็จะพูดถึงในเรื่องของเอ่อ chemical interactions นะฮะก็คือเรื่องของนะครับปฏิกิริยาหรือว่าอันตรกิริยาทางเคมี แล้วก็จะพูดถึงอะไรครับพูดถึง energy นะฮะเรื่องของพลังงานหรือว่างานนะฮะ work and energy แล้วก็เรื่องที่สามก็จะพูดถึงเลยฮะ motion and force ก็คือเรื่องของอะไรฮะแรงและการเคลื่อนที่นะฮะเพราะ motion motion คือการเคลื่อนที่หรือว่า movement ก็คือการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็อีก part หนึ่งก็คือ part สุดท้ายใน part ที่สาม part ที่สามคืออะไรครับก็คือ Earth and Space Science ก็คือเรียนในเรื่องของ โลกดาราศาสตร์และอวกาศนะฮะ โดยก็จะมีในเรื่องของอะไรครับสามหัวข้อย่อยนะฮะก็จะมีเรื่องของเอ่อ space system หรือว่าระบบ เอ่อ อวกาศนะฮะ แล้วก็อะไรครับ Earth system นะฮะก็คือโลกของเรานั่นเองนะฮะโลกและการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ interactions between Earth system and living things ก็คืออะไรครับพวกปรากฏการณ์ทางอะไรฮะทางธรณีวิทยานะครับอย่างเช่นพวกแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าภูเขาไฟระเบิดนะครับ volcano eruptions นะฮะที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ living things นะฮะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต นะครับ วันนี้นะฮะพี่ก็จะมาพูดถึงอะไรครับ success skills นะฮะ for GED test in science ก็คือ skills ที่เราจะต้องรู้นะฮะ skills หรือว่าทักษะที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะอะไรฮะเพื่อที่จะสอบผ่าน นะฮะวิชา GED วิทยาศาสตร์ นะครับโดยพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่หัวข้อฮะก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ข้อนะฮะที่เราจะต้อง จะต้องเอ่อเหมือนกับรู้สึก familiar with หรือแบบน่าจะต้องรู้สึกคุ้นเคยนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องอะไรฮะรู้ถึงอะไรครับ concept พื้นฐานนะฮะ concept พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะฮะในเรื่องของที่ที่พี่ได้กล่าวไปนะในวิทยาศาสตร์ชีวภาพก็ดีวิทยาศาสตร์กายภาพแล้วก็นะครับโลกดาราศาสตร์และอวกาศนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมาพูดนะฮะต่อไป แล้วก็ตรงนี้เลยครับ ยี่สิบห้า ข้อที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะสอบ GED วิทยาศาสตร์อ่า ยี่สิบห้า ข้อที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะสอบ GED วิทยาศาสตร์นะฮะก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องแล้วครับมี ยี่สิบห้า เรื่องด้วยกันนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ก็จะพูดถึงว่าเอ่อใช้เทคนิคนี้นะฮะน้องสำหรับน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะฮะเทคนิคนี้แค่ ยี่สิบห้า สิ่ง ยี่สิบห้า ข้อนี่แหละที่มันจะทำให้น้องสอบผ่านเอาละเรามาพูดถึงอันแรกเลยดีกว่า ดี เอ็น เอ อ่า ดี เอ็น เอ หรืออะไรครับ Deoxy Ribonucleic Acid นะฮะก็คืออะไรครับเราจะต้องรู้โครงสร้างของอะไรครับ ดี เอ็น เอ แล้วก็ฟังก์ชันของ ดี เอ็น เอ นะฮะโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ จะมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีพวก base pair ใช่ไหมฮะมี เอ ที ซี จี ใช่ไหมฮะถูกไหมลูกแล้วก็พวกฟังก์ชันและหน้าที่ต่างๆของ ดี เอ็น เอ นั่นเองอันนี้คืออันแรกคือ ดี เอ็น เอ อันที่สองคืออะไรครับอันที่สองก็คือ body system ระบบต่างๆในร่างกายระบบอวัยวะของเรานั่นเองพร้อมทั้งอะไรครับรู้ถึงหน้าที่หน้าที่แล้วก็อะไรครับอวัยวะหลัก major organs ก็คืออวัยวะหลัก major แปลว่าใหญ่ใช่ไหมหรือว่าหลัก organs แปลว่าอวัยวะก็คืออวัยวะหลักของทั้ง สิบเอ็ด ระบบ ประกอบไปด้วยระบบอะไรบ้างครับ circulatory ระบบไหลเวียนโลหิตใช่ไหม lymphatic นะฮะ digestive ระบบย่อยอาหารนะฮะ endocrine ต่อมไร้ท่อนะฮะ integumentary นะฮะ muscular ระบบกล้ามเนื้อ nervous ระบบประสาท reproductive ระบบสืบพันธุ์นะฮะ respiratory ระบบหายใจ skeleton พวกอะไรครับ โครงสร้างกระดูกนะฮะ และ urinary ก็คือปัสสาวะใช่ไหมระบบขับถ่ายใช่ไหมครับ แล้วทีนี้จะต้องรู้ว่าในระบบแต่ละระบบเนี่ยสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับนี่ก็ที่สองอันส่วนอันที่สามก็คืออะไรครับ อันที่สามก็คือ cell division ก็คืออะไรครับ การแบ่งเซลล์นั่นเอง process ในการแบ่งเซลล์มีอะไรบ้างครับ มี mitosis และก็ meiosis ถูกไหมฮะรุ่นก็ต้องกลับไปทวนนะฮะ เด็กๆก็ต้องกลับไปทวน mitosis คืออะไรและ meiosis คืออะไร ส่วนอันที่สี่คืออะไรครับ photosynthesis ก็คือการสังเคราะห์แสงใช่ไหมฮะ ระบบการสังเคราะห์แสงของพืชใช่ไหมฮะว่าใช้อะไรนะฮะ ได้อะไรนะฮะ แล้วก็อันต่อไปก็คืออะไรครับ cellular respiration ก็คือการหายใจระดับเซลล์ใช่ไหมฮะ ซึ่งในการหายใจระดับเซลล์เนี่ยก็จะมีทั้งอะไรครับ aerobic แล้วก็ anaerobic ใช่ไหมฮะ หรือว่าที่เรียกว่าอะไรครับ fermentation ใช่ไหมครับลูก แล้วก็อันที่ หก อันที่ หก คืออะไรครับ อันที่ หก คือ ecosystem ใช่ไหมฮะ หรือว่า ecosystem disruptions ก็คืออะไรครับ ก็คือจะต้องเข้าใจเรื่องของอะไรครับ carrying capacity and events that can disrupt an ecosystem ก็คือพวกเหตุการณ์หรือว่าพวกปัจจัยต่างๆนะฮะที่จะทำให้ครับ disrupt disrupt คืออะไรครับ ศัพท์คำนี้ disrupt หรือ disruption นี่เราจะเจอบ่อยมากในเรื่องของทุกวันนี้นะฮะพวกอะไรครับ technology disruption หรือว่าอะไรครับ business disruption ใช่ไหมเขาพูดถึงการอะไรครับ การแข่งขันหรือว่าการที่แบบทำลายล้างนั่นเองนะครับ คือ disrupt กวาดล้างไปเลยนั่นเอง ต่อไปนะครับ feeding levels feeding levels ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ knowing the four feeding levels ก็คืออะไรฮะ มีสี่ระดับใช่ไหม four feeding levels. First, starting with อะไรครับ producer ใช่ไหม producer คือใครครับ ผู้ผลิต ก็อย่างเช่นพวกอะไรครับ พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้นะฮะ พวกพืช แล้วก็อะไรครับ primary consumer primary consumer ก็คืออะไรครับ ผู้บริโภคลำดับหนึ่งใช่ไหมฮะ ต่อไป secondary consumer and decomposer หรือไม่ secondary consumer คือใคร แล้วก็ and decomposer decomposer ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอะไรครับ พวกผู้ย่อยสลายใช่ไหมเช่นพวกอะไรครับ พวกเห็ดรา พวก fungi ใช่ไหม They are decomposers. แล้วก็อะไรครับ energy flow energy flow คืออะไรครับ เราจะต้องเข้าใจนะฮะในเรื่องของอะไรครับ การ flow หรือว่าการถ่ายเทพลังงาน หรือว่าการถ่ายทอดพลังงานไปตามลำดับขั้นตามอะไรครับ food chain ห่วงโซ่อาหาร food web ใช่ไหมฮะ แล้วก็ pyramid ใช่ไหมฮะ นี่ก็คือการ flow ของ energy แล้วก็อันที่ เก้า คืออะไรฮะ หัวข้อที่ เก้า ที่เราลืมไม่ได้เลยที่เราต้องเข้าใจคือ water cycle นะฮะ water cycle คืออะไรครับ ก็คือวัฏจักรน้ำนั่นเอง วัฏจักรของน้ำเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรครับ ก็คือ phase หรือว่าขั้นตอนแต่ละวัฏจักรของของ water cycle เนี่ยเริ่มจากอะไร เริ่มจากที่ surface water เนี่ยได้รับอะไรฮะ ความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ หลังจากนั้นมันจะทำอะไรครับ evaporate นะฮะ ขึ้นไปกลายเป็น vapor ถูกไหมก็จะมีอะไรครับ evaporation um, condensation precipitation กลายเป็นอะไรฮะ กลายเป็น rain หรือว่า precipitates and then just run off into อะไรครับ river again หรือว่าลงมาสู่นะฮะแม่น้ำหรือว่า sanctuaries นะฮะ นี่ก็จะเป็นวัฏจักรของน้ำแล้วก็อะไรครับ carbon and oxygen cycles วัฏจักรคาร์บอนแล้วก็วัฏจักรออกซิเจนเราก็จะได้รู้ว่า phase แต่ละ phase ต่างๆเนี่ยของ carbon cycle แล้วก็ของออกซิเจน cycle หรือว่าของนะฮะวัฏจักรออกซิเจนนี่มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เราต้องกลับไปรีวิว แล้วก็อะไรครับ ข้อ สิบเอ็ด นะฮะ nitrogen cycle nitrogen cycle เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของวัฏจักรไนโตรเจนนั่นเองว่า มีอะไรบ้างครับ มีกี่ขั้นตอนใช่ไหมอย่างเช่นอะไรครับ อะไรฮะ nitrification denitrifying ใช่ไหมฮะ หรือ nitrogen fixation ใช่ไหมฮะนี่ก็จะมี phase แต่ละ phase ว่ามันเกิดจากอะไร ซึ่งเด็กๆก็จะต้องเข้าใจเรื่องของ nitrogen cycle อันที่ สิบสอง นะฮะ เรามาถึงครึ่งทางแล้วพี่คิดว่า เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะฮะพี่ก็จะมาพูดถึงอีก สิบสาม ข้อหรืออีก สิบสาม ข้อที่เหลือนะฮะว่ามันมีอะไรต่อนะฮะ อันที่ สิบสอง นะคือ heredity นะฮะ ก็คือพันธุศาสตร์นั่นเอง เราจะต้องการถ่ายทอดทางพันธุกรรมใช่ไหมเราจะต้องรู้จักในเรื่องของอะไรครับ genotype phenotype นั่นเองใช่ไหมฮะ ก็มาดูว่าไหนเป็นยีนเด่นยีนดอยยีนเด่นยีนด้อย <laughs> ยีนเด่นยีนด้อยแหมสลับกันนิดเดียว โอเค อันนี้ก็จะเป็น สิบสอง ข้อนะฮะ สิบสอง ข้อหลักที่เราจะต้องแบบจะต้องกลับไปทบทวนก่อนที่เราจะสอบ GED นะฮะ เราจะสอบครั้งเดียวผ่านอ่าสอบ GED ครั้งเดียวผ่านเลยนะฮะ เราจะต้องรู้จัก ยี่สิบห้า ข้อนะฮะ ยี่สิบห้า ข้อ แต่ว่าวันนี้พี่จะมาพูดถึงแค่พี่ intro แค่ สิบสอง ข้อก่อนเดี๋ยวเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไว้วิดีโอถัดไปเดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวเจอกันอีก สอง วันนะฮะสำหรับใครนะฮะที่เพิ่งเข้ามานะฮะมาเป็นแฟนของเรานะฮะที่ Phuket PALS นะฮะก็น้องๆก็สามารถกด subscribe นะฮะกด subscribe ได้เลยแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่าเพื่ออะไรฮะพี่ก็จะอัปโหลดวิดีโอต่อไปนั่นเองสำหรับเทคนิคในการสอบ GED วิทยาศาสตร์ให้ผ่านนะฮะซึ่งพี่ก็พี่ก็รับผิดชอบในวิชาวิทยาศาสตร์ และก็วิชา mathematical reasoning หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ